เผยความรวยของคุณนกจันทนารายได้หมื่นล้านค่ะ ต้องบอกว่าหลายคนคุ้นชินกันดีคุณนกนั้นนะคะ เป็นนักแสดงอาวุโสชาวไทยค่ะ ปัจจุบันอายุ 72 กันแล้วอยู่จังหวัดราชบุรี เจ้าตัวนั้นเริ่มก้าวสู่วงการบันเทิงตั้งแต่เล็กๆ สำหรับชื่อเสียงการแสดงภาพยนตร์หนังไทย เรื่องขบวนการคนใช้ได้รับรางวัลตุ๊กตาทองเลยละค่ะ ในปี 2523 ในยุคนั้นปี 2559 แม่นกจันทนาเข้าวิวาห์กับทางด้านของคุณกฤษณพันธ์เจ้าของรีสอร์ทที่จังหวัดตรังค่ะ ในปี 2563 จันทนาเปิดร้านธุรกิจ เป็นการทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ แล้วก็โควิดมาเปิดร้านขายข้าวแกงร่วมกับคุณโอมผู้ชงค่ะ ชื่อร้านว่าบ้านสเต็กบุฟเฟ่ดาราที่บริษัทโอมมหารวยของคุณโอมผู้ชง ทั้งนี้แม่นกเคยเปิดใจถึงชีวิตโดยถูกถามรายได้ขึ้นถึงหมื่นล้านเลยจริงเหรอ โดยผู้ชงตอบสามีว่าจริงครับ แล้วก็อย่างเหรียญยันคุดดวง5แถวรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยนำไปสร้างเป็นการถวายหลวงปู่ทวดโดยไม่ได้รับการบริจาคเลยนะ ไปต่อยอดทำหนังศึกมหายันให้กับอาจารย์หนู บอกชีวประวัติ ทีเนี้ยก็ยิ่งแบบยิ่งฮอตแองเจลิน่าโจลี่ก็มาสัก ดาวฮอลลีวูดเองก็มาสัก จากเหรียญเราก็ไปต่อยอดเป็นนาฬิกายัน5แถว ทีเนี้ยก็โกอินเตอร์ไปถึงยุโรปกันเลยแหมต้องบอกว่าเป็นหนึ่งบุคคลที่สุดยอดมากๆเลยเลยค่ะ